สวัสดียามสายที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ วันนี้แม่ว่างและปิดร้าน แล้วก็งานกาชาดก็เสร็จเรียบร้อยนะ ก็เข้ามาเก็บผักเหลียงในสวนนะครับ ผักเหลียงอินทรีย์ปลอดสารจากบ้านสวนลุงติ่งพัทลุงนะ เนี่ยนะฮะ แม่ก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวกันยุงนิดนึงนะ ยุงเยอะมากเลยนะ เพราะมันเป็นหน้าฝนแล้วนะครับ เริ่มสูงขึ้นเยอะเลยจากที่เราตัดไว้แค่ระดับเอวนะ อ่า เนี่ยนะครับ เขาจะอยู่ใต้ร่มไม้แบบนี้นะ เป็นพันธุ์ใบเล็กนะครับ เนี่ยนะ ใบเขาจะเล็กนะ จะเล็กกว่าใบใหญ่เยอะนะครับ ใบใหญ่ก็จะใหญ่กว่าเขามากนะ เนี่ยนะฮะ ถ้าใบใหญ่จะเป็นขนาดนี้นะ เห็นไหม ความแตกต่างนะครับ ก็ทานอร่อยเหมือนกันนะ นี่นะครับ ก็จะเก็บแต่ยอดยอดแบบนี้นะ เอาไปแล้วก็มัดเป็นเนี่ยฮะกำหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะ โอเค สวัสดีครับ